315 Consumer Day คืนกำไรพร้อมส่งให้ฟรี ดิวบาทเดียว cashback 15%
4-15 มีนาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักๆนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน2-1-1ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้มข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะมูลนิธิกาญจนบารมีค่ะจัดกิจกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและได้โอกาสในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ค่ะ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 21 มีนาคม 2565 ค่ะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษ์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและได้โอกาสในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 โดยมีนายแพทย์ชัยพรพรหมสิงห์หัวหน้าหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่นำคณะเจ้าหน้าที่พร้อมรถเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ 4 คันออกให้บริการมีประชาชนกลุ่มเสี่ยงเข้ารับการตรวจ 65 คนนายศักดิ์สินกุลบุตรดีสาธารณสุขอำเภอกันทรลักษ์กล่าวรายงานจากข้อมูลของสถาบันมะเร็งแห่งชาติพบว่าปัจจุบันมะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการป่วยและตายอันดับหนึ่งของสตรีไทยข้อมูลเมื่อปี 2553 พบผู้ป่วยมะเร็งเต้านมรายใหม่ 13,184 รายเสียชีวิตประมาณ 4,665 รายหรือทุก 2 ชั่วโมงจะพบว่าสตรีไทยเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเต้านม 1 รายจากสถิติตั้งแต่ปี 2554 ถึงปัจจุบันมีอัตราป่วยแนวโน้มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ป่วยส่วนใหญ่จะพบแพทย์ช้า ซึ่งมักมีการลุกลามและแพร่กระจายไปแล้ว สาเหตุการป่วยด้วยโรคมะเร็งเต้านมยังไม่ทราบแน่ชัด การป้องกันมะเร็งเต้านมที่ดีที่สุดคือการตรวจเพื่อค้นหาและรักษาให้ได้โดยเร็วที่สุด ซึ่งการตรวจมี 3 วิธีคือ การตรวจเต้านมด้วยตนเอง การตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ และการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านม โดยการตรวจเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์จะเป็นวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่สุด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอกันทรลักษ์และคณะกรรมการประสานงานสาธารณสุขระดับอำเภอกันทรลักษ์ได้เห็นความสำคัญของการเฝ้าระวังและค้นหาผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก จึงร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมีจัดกิจกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส ในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษในปีงบประมาณ 2565 ซึ่งการจัดกิจกรรมคัดกรองมะเร็งเต้านมโดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาส มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักถึงการตรวจเต้านมด้วยตนเองอย่างถูกต้อง สามารถค้นหามะเร็งในระยะแรกเริ่มได้ และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มสตรีในอำเภอกันทรลักษ์พร้อมทั้งเป็นกระบอกเสียงประชาสัมพันธ์ให้ผู้หญิงทุกคนตระหนักถึงความสำคัญของการตรวจเต้านมด้วยตนเอง เพื่อการมีสุขภาพที่ดี มีความปลอดภัยกับตัวเองต่อไปค่ะ ดร.ศรีวรรณ เกียรติสุรนนท์ค่ะ เป็นประธานมอบเหรียญรางวัลเกียรติบัตรและมาสคอตให้แก่นักกีฬาที่ชนะการแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีม การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม นักกีฬาจากจังหวัดศรีสะเกษคว้า 2 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดงค่ะ เมื่อเวลา 18:30 น.ของวันที่ 19 มีนาคม 2565 ค่ะ ที่โดมสนามฟุตซอลโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย ดร.ศรีวรรณ เกียรติสุรนนท์ ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีมอบเหรียญรางวัลเกียรติบัตรและมาสคอตให้แก่นักกีฬาที่ชนะการแข่งขันจำนวน 14 รายการในการแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม โดยมีนายปรีชาลาลุนผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนายพิชาญประยูรรัตน์อุปนายกสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยคณะผู้บริหารสถานศึกษาร่วมให้การต้อนรับและมอบรางวัลในครั้งนี้ ทั้งนี้ตามที่คณะอนุกรรมการจัดการแข่งขันโรงเรียนไผ่งามพิทยาคม โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม และโรงเรียนเบญจประชาสรรค์คณะอนุกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเอ็กซ์ตรีมได้รับมอบหมายจากจังหวัดศรีสะเกษให้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม ประเภทกีฬาเอ็กซ์ตรีมในระหว่างวันที่ 16-20 มีนาคม 2565 โดยในวันนี้ทางคณะอนุกรรมการจัดการแข่งขันได้จัดให้มีพิธีมอบเหรียญรางวัลเกียรติบัตรและมาสคอตให้แก่นักกีฬาที่ชนะการแข่งขันจำนวน 14 รายการประกอบด้วย Inline Speed Skate 200 เมตร สปรินต์บุคคลชาย Inline Speed Skate 200 เมตร สปรินต์บุคคลหญิง Inline Speed Skate 1,000 เมตร บุคคลชาย Inline Speed Skate 1,000 เมตร บุคคลหญิง Inline Speed Skate 3,000 เมตร ทีม relay mixed สเก็ตบอร์ด park สเก็ตบอร์ด mini ramp BMX Flatland Inline Stunt Inline Skate Stunt Park Slalom Battle M Roller Sport Slalom Freestyle Classic Team BMX Park Inline Stunt Big Air และ BMX Big Air ซึ่งมีนักกีฬาจากจังหวัดศรีสะเกษสามารถคว้าเหรียญรางวัลมาได้ 3 รายการด้วยกันคือ ประเภท BMX Flatland โดยนายภาคภูมิผู้สะอาด สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศเหรียญทองมาครองได้สำเร็จ ขณะที่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินได้แก่นายฉัตรเฉลิมวิโรจน์วิทย์จากกรุงเทพมหานคร และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เหรียญทองแดงได้แก่นายวสันต์ซื่อสัตย์จากจังหวัดนครสวรรค์ ประเภท BMX Big Air รางวัลชนะเลิศเหรียญทองได้แก่ นายรุ่งเรืองพามีจากจังหวัดศรีสะเกษรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินได้แก่นายจักรพันธ์อินทรคล้ายจากกรุงเทพมหานคร และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2เหรียญทองแดงได้แก่ นายธนกฤษวงศ์ประชาจากจังหวัดขอนแก่น และที่สร้างเสียงเชียร์ดังทั่วสนามและสร้างความตื่นเต้นไปตามๆกันในการแข่งขันวันนี้คือประเภท Inline Stunt Big Air เพราะเป็นน้องเล็กสุดในการแข่งขันที่มีอายุแค่ 8 ปี และเป็นนักกีฬาจากจังหวัดศรีสะเกษสามารถคว้าเหรียญทองแดงมาฝากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษได้แก่เด็กชายธรรมคุณดนัยอดกลั้น ส่วนรางวัลชนะเลิศเหรียญทองได้แก่นายอัครวินยินดีจากจังหวัดมุกดาหาร และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญเงินได้แก่นายณัฐวัฒน์พรหมพืชจากจังหวัดราชบุรี นอกจากนี้ค่ะยังมีพิธีมอบรางวัลนักกีฬาหญิงดีเด่น ได้แก่เด็กหญิงเพ็ญทิพพัฒน์ชวนะ ซึ่งเป็นนักกีฬาจากจังหวัดจันทบุรี และรางวัลผู้ฝึกสอนดีเด่นทีมหญิงได้แก่ นางสาวทมนวันผลกาดจากจังหวัดตราดอีกด้วยค่ะ และผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เปิดการแข่งขันกีฬาเทควันโด ในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกม เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทัพนักกีฬาค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 19 มีนาคม 2565 ที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาเทควันโดในกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมมีคณะกรรมการจัดการแข่งขันคณะกรรมการตัดสินกีฬาและนักกีฬาให้การต้อนรับนายณภัทร วงศ์ชิระนุกูลประธานอนุกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเทควันโดกล่าวรายงานซึ่งการแข่งขันกีฬาแห่งชาติมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เชิญชวนนักกีฬาคณะกรรมการผู้ควบคุมทีมและกองเชียร์ที่ติดตามมาให้กำลังใจนักกีฬาได้มาท่องเที่ยวมาชมมาชิมทุเรียนภูเขาไฟซึ่งจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ จังหวัดศรีสะเกษได้รับเกียรติจากการกีฬาแห่งประเทศไทยให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 47 ศรีสะเกษเกมซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-25 มีนาคม 2565 และจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้โรงเรียนบ้านก้านเหลืองและโรงเรียนบ้านเปื่อยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1เป็นคณะอนุกรรมการในการจัดการแข่งขันกีฬาเทควันโดระหว่างวันที่ 19-23 มีนาคม 2565 โดยมีจำนวนนักกีฬาทั้งชายและหญิงเจ้าหน้าที่และผู้รับผิดชอบรวม 700 คนเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ซุนเฮงพลาซ่าห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่คนศรีสะเกษพบสินค้าราคาถูกใกล้บ้านคุณโทร 045-620-530-4 หันษานมสดคิดถึงนมโคสดแท้ๆและขนมปังปิ้งคิดถึงเราบรรยากาศดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อยหันษานมสดสรรหาสิ่งดีๆเพื่อคุณโทร 085-495-0835
315 ของซื้อมา ที่ Shopee คืนกำไรพร้อมส่งให้ฟรี ดิวบาทเดียว cashback 15%
4-15 มีนาคมนี้ช็อปเลยที่ Shopee
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก